สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดี
มาบ่ได้ก็ว่ามาบ่ได้
เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ นี่ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างแฉะมากเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ในวันนี้สามสาวก็แบบ เอ๊ะดูน้ำค้างนะคะ วันนี้ทำไมคนมาบ้านเยอะจังเลย เรามาดูกันนะคะว่า มีคนมาบ้านเยอะแค่ไหนนะคะ ดูนะคะ นี่วันนี้คนเยอะมากบ้านนะคะ เนื่องจากเราได้หนังสือจากทางรัฐบาลนะคะ ว่าเราต้องเก็บรวบรวมเอกสารตอนนี้ พี่จอยก็กำลังคัดแยกเอกสารนะคะ ระหว่างช้างที่อยู่ในปางกับช้างที่คืนถิ่นนะคะ
โทรศัพท์ไปลงโทรศัพท์
ก็รวบรวมกันมาอยู่ ณจุดนี้ที่เดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่ ทุกที่เลยนะคะ ทุกคนมารวบรวมเอกสารนะคะ ตอนนี้แม่ยาย่าก็ทิ้งลูกไว้นะคะ นี่
มาทำอีกค่ะทำอีกวันค่ะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกทีได้ก็บ่ได้
เนี่ยอันนี้แม่ของยาย่าก็มานะคะ
ตัดบันทึกไปให้ชาวบ้านเขาไป มันมีเงินพอพูดหรอก
ก็กลุ่มช้างตกงานทุกคนมาช่วยกัน
เข้าใจไหม
ทำเอกสารนะคะเพราะว่า
จ้างก็เอาให้เขาไปเลย
รายชื่อค่อนข้าง
เขาบ่มาเขาได้
เยอะนะคะ
เยอะมาก
เยอะมากๆ
แต่เขามาบ่ได้เฮ็ดจะได้ครับ
ดูจนตาลายแล้วคะเนี่ย
เขามาบ่ได้
ดูจนตาลายกันเลยนะคะ ก็เป็นคำสั่งเร่งด่วนจากทางรัฐบาลนะคะ
เขามาได้เงินเดือนแล้วก็เอฟ
มีหนังสือมาตอนเมื่อวานวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็ให้เก็บรวบรวมเอกสารทางท่านจะลงพื้นที่โดยเร็วนะคะ
เออตรวจสอบเบิ่ง
เอโมฮีมันก็คุ้นคุ้น
บัดนี้บัดนี้บัดนี้สำนักนายกสิมาปั๊บก็สิบอกรายงานเราแบบไหนมันก็ต้องรายงานให้ถูกต้อง คนรายงานคือผม กรรมการระดับชาติต้องรายงานกันให้เป็น
สุขภูแก้ว
แต่ว่าข่อยเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าให้หมู่เจ้า
ใส่ชื่อเจ้าของ
เฮ็ดให้มันถูกต้อง
ตอนนี้
บ่ได้
ประชุมเข้มนะคะ
ดี
สุขภูแก้ว
ประชุมเครียดกันทีเดียว
อ่าหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์
เนาะ
อยากอยู่
เดี๋ยวเอาเอาอย่างนี้กรรมการใครมีช้างเยอะอยู่ตรงนี้ ไอ้จ้อยบอกช้างตกงานใครเยอะที่สุดในตรงนี้
นี่ค่ะ
อู้นี่อู้
อะไรค่ะชาลีบอก
นะอู
นี่ค่ะ
้
เลขาเลขา
เลขาเยอะที่สุด
เออท่านเลขาต้องรายงานด้วย
ท่านเลขามีสิบ
โอ้ยท่านเลขาจะตายแล้วเนี่ย
ไม่ต้องตายหรอกน้องจ๋าเพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวเงินเขาจัดให้
โอเค โอเค
ถ้าเรื่องถ้าเรื่องเงินนี่มันไวนะนี่พวกนี้
ต้องได้ เพราะมันเป็นคำสั่งไปแล้วเมื่อกี้ก็ไล่ด่าเจ้าหน้าที่ด่าเจ้าหน้าที่ไปหมด
ไอ้ลำไย
นี่ก็เป็นการ
มันมี
ทำงานแบบเข้มแข็งนะคะ ทีมงานเข้มแข็งกันนะคะ
ไป
นี่บรรยากาศของการรวมตัวของชาวช้างตกงานนะคะ
คือจดไปเรื่อยๆกำเก่ายังใช้ไม่หมดจดไปเรื่อยๆ
ใช่มันคือ
พูดมาอีแล้วนั่นคือไปตอนเห็นตัวไหนนั่น
มีแต่อะไร
กำเก่ายังไม่หมด
มีแต่ลำใหญ่
หาเบิงเบิงอันไหนสมพรกับ
ไหน อยู่ไหนไหน
บุญโฮม
นี่แหละ
ทางลำไยมันบอกไม่ไม่ลำใหญ่อยู่หน้านี้
เสร็จแล้ว
นายวิโรจน์
เออแม่อันเอาเนอะเนี่ย
ลำดับ
ในคอยสีซอยหา
หนึ่งร้อยหกสิบหก
นายสมพรกับ
หมดแล้ว
นางบุญโฮม
โอ้ยโมโม
หมดแล้วหกสิบหก
คุณเอง
ไม่ตรงมาละไว้
นี่บุญธรรมซับมาก น่าจะตกหล่น
นายสง่าทองโท
มันมีเหมยใหญ่เหมยเล็กอยู่แต่ไม่รู้ว่า
ทางดอกเมยนายสมจิตซับมาก
ผ่านผ่าน
ก็สิ
ในทองโท
ทางแสงดาว
ชัยนรงค์จางวาง
นางได้ยินเสียงแค่รถวิ่งผ่านนางก็มีอาการกลัวนะคะน้ำค้าง
นางคำแก้วผ่าน ชัยยศผ่าน
เดี๋ยว
อ่า
สงสัยเรียกหาอาหารนะคะ
ไอ้นามสกุลทองโทมันมีคน
ดูหนัง
ทางน้ำเพชร
ท่าโยคะอีกเช่นเคยนะคะ ดูน้ำค้างทำนะคะ
น้ำเพชร นายอะไรนี่
เอ๊ะคนเข้ามาทำไมเยอะแยะจังเลยน้ำค้างบอก
ภาพซับมากอะไรวะ นภาพรซับมาก
พังน้ำเพชรนางศิลานีสุขบันเทิง
โอ้บ่มีดอก
อันนี้แค่มีแค่สองใบ
ทางซองล่า ทองอุ่นซับมาก
สองล่ะ
เออซองล่ามีไหม
ตำบลวาซินาลินอำเภอ
ผ่าน ผ่าน
วาสุไหน
มันอยู่ที่ลำดับที่สองร้อยกว่า
ใส่เออมึงใส่ให้เขาในนี่มีแค่สองใบ
นี่ก็ เป็นบรรยากาศการติว
เนื้อข้างหน้ามีสอง
ติวเข้มกันเลยนะคะ
มีสองใบ เออ
เร่ง
ผ่านแสงเดือนก็ผ่านไม่มีดอก
รวบรวมเอกสารนะคะ เอกสารก็มีตั๋วพิมพ์บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
ทางลิ้นลิ้น นายยานี่ก็ผ่าน ทางเจเล่นี่ก็ผ่านให้ว่าเอกสารเองนะ
ของควานช้างนะคะ
ในจุด
ทางเบอร์ดี้ก็ผ่าน
เลีย
ทางลำไพก็ผ่าน
เลียหาเนา
สมัยก็ผ่าน
เลีย
แม่บุญเพ็ญก็ผ่าน
เลีย
หมดโม่บัวผ่านโอ้
เฮ้ เฮ้โมบัว
ทำท่าผ่านจะได้ให้จัง
อ่านแล้ว
โมบัวโมบัว
มาล่าโมบัวพลาย
ไปเลย
โอ้ยโมบัวกูจับตู้เฮ้
อาโม่บัว
โมบัวนะ
โม่บัว
อันอัน อันนี่สี่สี่สิบเท่าไร
ดูสิ
โอ้ยนี่อยู่นี่แม่นบ่ หาขวมเอ้ย
เขียน
สี่สิบแปด
เขียนลำดับที่สี่สิบแปดเอาปากกาดินสอเขียน
ดินสอแน่ โมบัวผ่านจะได้เยอะ
เออ
สี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปด
เจ้าเห็นบ่
ไปบุญบนโพเถ
นางบุญโพงไหม
เออ
นี่ก็เป็น คณะกรรมการนะคะ การตรวจสอบเอกสารนะคะ
นางนวลจันทร์นางพรจำเริญใหญ่
นางพรจำเริญใหญ่
อยู่แถวๆนั้นแหละ
เนนะพังนวลจันทร์
แน่เออ
เออ ลำดับที่เท่าไหร่
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
ติ๊กนู่นเลยค่ะ
เช็คเอกสาร
เราไปปากกา
พายวันดี วันดีตกหล่นไหมคะ
วันนี้ทุกคน
วันดีไหน
ล่ามช้างไว้ที่หลักแล้วมา
วันดี เจ็ดสิบสี่หมู่สิบเอ็ดพายอนุรักษ์สุขแสวง
อยู่นี่กันทุกคนเลยนะคะ อืม
ใครแปะเขาให้หกสิบเอ็ด
ฮะ
ถ้าใครเอกสารซ้ำก็
วัน
อนุรักษ์
ใช้ปากกาสีแดง
อนุรักษ์
อนุรักษ์เนพลายบุชูซูโม
ขีดไว้
เออ อันนี้ตกหล่น่เพราะน้องมันไม่ให้เงินผ่าน
นี นี่นะคะ ก็เป็นความร่วมมือของชาวช้างตกงานนะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ทุกอย่างก็ดำเนินการเกือบจะสำเร็จแล้วนะคะ ถ้าว่าก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือทางทางรัฐบาลลงมาตรวจสอบเอกสาร แล้วก็ตรวจสอบช้างนะคะ ก็คงจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทางรัฐบาลจะช่วยเหลือเรานะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามชมและก็ให้กำลังใจทางช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นาย
จอย